ตัวเล็กของยายายเนี่ยตั้งชื่อว่าอะไรดีเนาะ ไม่รู้ใครจะได้ชื่อก้าวไกล ไม่รู้ว่าใครจะได้ชื่อก้าวไกลนะ อืมนี่ก็อีกตัว ดูท่านอนอ่ะ ดูท่านอนเขาล่ะอืม ท่านอนหน้าตีจังเลย ท่านอนหน้าตีจังเลย นักสำรวจนี่ตั้งชื่อว่าก้าวไกลดีไหมเนี่ย คนคนนี้ตั้งชื่อว่าก้าวไกลดีไหมนี่ นักสำรวจตัวซ่าตัวแสบเนี่ย ไอตัวชาตัวแสบนี่ตั้งชื่อว่าก้าวไกลดีไหมน่ะน่ะน่ะ น่ะ มุดค่ะพี่น้องจอมมุด หัวไปติดลูกกรงจักเท่าไรเทื่อล่ะ เอาออกก็แทบสิบ่ได้ ดื้อหลาย แม่ก็นอนเฉยบ่สนใจเอานมให้ลูก พุ่นน่ะ ท่านอนเหลน Yai Lin ขึ้นขี่หัวขี่ข้อกันพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ สิตั้งชื่อว่าจั่งใดจับปูใส่กระด้งนี่ ปูที่นอนให้ก็บ่นอนมันบ่เย็นขึ้นกระเบื้อง พื้นกระเบื้องมันเย็น คนคนนี้ตั้งชื่อว่าอะไรดีนะคนคนนี้เนี่ย ไอ้ตัวเล็กเนี่ย นี่ก็มุดอย่างเดียวหัวมุด อืม มุดอย่างเดียวเลยค่ะ เหรียญ Yai Lin นี่มุดอย่างเดียวเลย อืมที่นอนไม่ขึ้นขายันอย่างเดียว อ่ะ อ่ะไถไปไหน พายังไม่ลืมเลย อืม ทานอนดมก้นกัน อืม โอ้น่ะ มองเพิ่นมุดนอน มุดเข้าไปในหู อ่ะ พี่น้องเอ้ย เหลน Yai Lin สิตั้งชื่อว่าจั่งใดดี ตั้งชื่อว่าก้าวไกลบ่จ้า <laughs> เอาให้ครบทุกพรรคเลยบ่พี่น้อง โอ้ย มีแปดตัวก็ให้ครบแปดพรรคเลยบ่ เนี่ย Yai Lin ต้องจัดระเบียบค่ะ ให้เพิ่นกินนมก็ว่าซั่นแม่ก็บ่ให้เอานมให้ลูกกิน ปล่อยให้ลูกร้องลูกไห้ อืม จั่งแม่นคัก เวลาแม่กินข้าวนี่กินแบบอุดมสมบูรณ์ กินล้น ล้นถ้วยล้นชามค่ะ แต่นมให้ลูกกินนี่บ่สนใจ